ป้ายยา อันนี้น่าสนมากๆเลยครับสำหรับคนที่ติดเกี่ยวกับเรื่องของ Captcha โอ้คราวนี้แล้วก็สบายแล้วไปโทรไปหาเขากันดีกว่า สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
แม่น้อง
ครับ
Jimmy Akkaradech ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
แม่พี่เจอบทความหนึ่งในกลุ่มแจกโปรแกรมและความรู้ไอทีใช่ไหมครับผม
ใช่ใช่ครับ
เป็นบทความที่น้องจิมมี่บอกว่าสามารถที่จะ ใครติด Captcha ตอนนี้หมดปัญหานั้นไปแล้วใช่ไหมครับผม
ใช่ครับผมคิดว่ามันน่าจะแก้ปัญหาได้ประมาณ 90%เลยเลยด้วยซ้ำครับผมคิดว่าน่าจะประมาณนั้นเพราะว่ายังไม่ได้ลองกับหลายๆตัวแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยใช้ได้ดีครับ
อืม อันนี้ อ่า อันนี้ก็คือใช้กับคอมพิวเตอร์ในระบบปฏิบัติการ Windows ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช้กับระบบปฏิบัติการ Windows แล้วก็ร่วมกับโปรแกรมอ่านหน้าจอที่เป็นNVDA ครับ
โอ้แสดงว่าเป็นส่วนเสริมแน่นอนเลย
ใช่ครับเป็น Add-on ครับ
ชื่อว่าอะไรครับตัวนี้
ชื่อCloud Vision ครับ
Cloud Vision นะครับผมตัวนี้ส่วน
ใช่ Cloud Vision
เสริมตัวนี้ฟรีใช่ไหมครับผม
ใช่ครับฟรีสามารถดาวน์โหลดฟรีแล้วก็ติดตั้งฟรีคือไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายครับ
อืมอ่ะตรงนี้ต้องบอกว่า เดี๋ยวนี้ หลายๆเว็บทั้งเวลาสมัครสมาชิกหรือล็อกอินเข้าจะมีตัวเขาเรียกว่ารูปภาพที่มีตัวอักษรยึกยือยึกยือแล้วให้เราดูตัวอักษรซึ่งต้องอาศัยคนตาดีแล้วก็มากรอกลงในช่องที่ยืนยันตัวตนใช่ไหมครับ
อ่าฮะ อ่าใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้น้องจิมมี่อยู่ในส่วนของ
คือ
นักเรียนนักศึกษาที่ต้องใช้ตรงนี้บ่อยๆใช่ไหมครับ
อ่าฮะ ใช่ครับคือต้องใช้อย่างงี้อยู่เรื่อยๆบางทีเวลาเราจะเข้าระบบเพื่อที่จะไปสมัครสอบเอยหรือว่าที่จะ ไปพรินต์ อะไรก็ตามอะครับใบยืนยันการชำระเงินอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
บางทีมันก็จำเป็นจะต้องกรอกซึ่ง ต่อให้ต่ออาจจะมีบางเว็บไซต์เวลาเราจะสมัครอะเขาจะให้เราสามารถเปลี่ยนเป็นการฟังเสียงได้แต่มันก็ไม่ใช่ว่าทุกเว็บไซต์จะเป็นอย่างนั้นนะครับ
อุ้ยแล้วเวลาฟังเสียงก็ยากด้วยนะ S
ก็ยากยาก
G G อย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ใช่ อาใช่ๆใช่ครับ
เออ
ก็ยากครับ
อืมก็เลยเป็นที่มาในการ
ก็เลย มันก็เลยเป็นที่มาว่าเออ
เจอตัวนี้ขึ้นมาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
โอ้โหหลักการการใช้งานของเขาเนี่ยก็คือไปดาวน์โหลดส่วนเสริมตัวนี้มาติดตั้งแล้ว เดี๋ยวในบทความจะมีวิธีสอนไหมครับว่าต้องตั้งค่ายังไงใช้ยังไงครับผม
ใช่ครับ มีครับในบทความผมจะเขียนไว้ค่อนข้างจะละเอียดนะครับแต่ว่าก็จะมีบางส่วนที่อาจจะยังไม่ได้ใช้งานอย่างเช่นการอ่าน QR code ซึ่งมันสามารถทำได้แล้วก็บางอย่างก็สามารถ แปลข้อความในรูปภาพให้มันเป็นอีกภาษาอื่นได้อย่างเงี้ยซึ่งไอ้ตัว2ตัวเนี้ยผมยังไม่ได้ใช้แต่ว่าหลักๆที่ใช้ก็คือจะใช้อ่านรหัสภาพ Captcha ซึ่งมันสามารถใช้ได้ดีครับ
อือหือ แล้วจริงๆเราเอาไปต่อยอดกับการอ่านบนหน้าจอหรืออ่านอื่นๆได้ด้วยใช่ไหมครับผม
ได้ครับถ้าเกิดว่าเป็นรูปภาพก็สามารถที่จะเอาไปให้เขาrecognize เนาะประมาณแบบอารมณ์เหมือน OCR นะครับ
เหมือน
<coughs> เช็กดูข้อความบนรูปภาพได้
สกัดออกมาใช่ไหมอ่า
อาใช่ใช่ครับ
อืมแล้วอย่างนี้พอบอกหลักการคร่าวๆได้ไหมครับเผื่อเพราะว่าเดี๋ยวบทความของน้องจิมมี่เนี่ยบทความตัวเต็มๆเดี๋ยวเราจะไปแปะอยู่ใน description ใน YouTube นะครับแต่เพื่อนๆที่ติดตามทางสายด่วน Tab to Read เนี่ยคุณจะได้ฟังบทความโดยใช้เสียงสังเคราะห์นะครับเปรมวดีอ่านบางคำอาจจะอ่านไม่ชัดเจนเนาะ
อือฮึ
มีน้องจิมมี่เขียนตื่นสระเอต้นด้วยจริงๆคือตื่นเต้นอย่างเงี้ยครับผม
อะฮะ อา
อ่า
ใช่ <chuckles> ใช่ครับ
อ่ะ อ่ะและตรงนี้วิธีการหลักการการใช้งานเบื้องต้นถ้าเราติดตั้งส่วนเสริมตัวนี้ไปแล้วครับผมตั้งค่าเสร็จแล้วเวลาจะใช้
อือฮึ
เจอหน้าเว็บที่มี Captcha อย่างเงี้ยทำยังไงครับผม
ก็แค่เลื่อนนะครับโฟกัสคือเลื่อนลูกศรให้ไปอยู่ตรงรูปภาพอาจจะเป็นกราฟิกมันก็โดยพื้นฐานแล้วอาจจะอ่านว่าno description อะไรสักอย่างอะครับ
ครับ
ที่มันจะเป็นรูปภาพอยู่บนเหนือไอ้ช่อง Captcha
อืม
ทีนี้ก็ให้เรากดปุ่ม Control นะครับบวก NVDA ที่ผมเขียน NVDA ไว้ก็คือบางคนอาจจะตั้งเป็น Caps Lock หรือบางคนอาจจะใช้ปุ่ม
อืม
Insert ก็ได้แล้วแต่สะดวก
ครับ
นะครับ แล้วทีนี้ก็กดตัว I
กด
ซึ่งถ้ากดครั้งเดียวเนี่ย
อ่า
อาใช่ครับกดตัว I I อินโดนีเซียเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็คือกด2ตัวค้างไว้คือ Control บวก NVDA ค้างไว้แล้วกดตัว
อ๋อ
I
อ๋อ
แต่ถ้ากดครั้งหนึ่งเนี่ยเขาก็จะสกัดเหมือนกันเพียงแต่ว่าเมื่ออ่านเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็จะพูดออกมาเป็นคำเลยโดยที่ไม่ได้มีขึ้นมาให้เราเลื่อนอ่านซ้ำ
รู้สึกว่า
แต่ว่าถ้าเกิดว่า
รู้สึกว่าในส่วนของน้องจิมมี่บอกในบทความนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้ฟังว่า
เรา อาๆ ครับ
ถ้าคุณไปตั้งค่าให้ play sound ก็คือเวลากด NVDA key บวก control บวก I แล้วเนี่ยเขาจะมีเสียงดังตุ๊ด
ใช่อะฮะ
ตุ๊ดตุ๊ดคือเริ่มทำงานใช่ไหมครับผม
อาใช่ๆครับ
อืม
เริ่มทำงานคือกำลังดำเนินการแบบมี processing อยู่อะไรเงี้ยครับเขาก็จะมีบอก
อืม พอหมดเสียงตุ๊ดก็จะมีรายละเอียดบอกมาให้เลยให้เราฟังเลยแต่ว่าวิธีที่สองทำยังไงครับถ้าเกิดแบบฟังไม่ทันครับผม
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ ฟังไม่ทันก็กดControl ครับบวก NVDA แล้วก็บวก I เหมือนเดิมเพียงแต่ว่าครั้งเนี้ยให้กดตัว I 2ครั้งแล้วก็ปล่อย
อืม
ซึ่งครั้งนี้ก็จะต่างจากครั้งแรกก็คือจะเป็น Dialog ขึ้นมาแล้วก็ให้เราสามารถเลื่อนอ่านได้เลยเป็นresult คือเป็นผลลัพธ์ของ Cloud Vision ที่จะสกัดออกมาแล้วก็ขึ้นมาให้เราเลื่อนอ่านได้ครับ
แล้วกัน
เราก็สามารถที่จะ copy จากตรงนี้ได้เลย
ว้าวโอ้โห
อา
แล้วจะปิด dialog นี้ปิดยังไงครับ
กด Escape ก็หายไปแล้วครับ
แล้วก็เราคัดลอกไอตัว captcha ที่เราเจออย่างเช่นมัน JKLOP อะไรอย่างเงี้ย คัดลอกมาแล้วก็ไปวาง
อะฮะ วางได้เลยครับสามารถคัดลอกวางได้เลยใช่ครับ
อ๋อ อืม แหม ใครครับที่เหมาะกับการใช้ส่วนเสริมตัวนี้ครับน้อง Jimmy ครับ
คือจริงๆผมว่าเหมาะกับทุกคนเพราะว่า คือแต่ละคนก็อาจจะท่องเว็บไซต์อะไรเงี้ยเวลาเข้าไปสมัครสมาชิกหรือว่าสมัครสอบเอยหรือแม้แต่คนละครึ่งตอนนี้เขามีสมัครตอนนี้มันน่าจะเปิดใช้แต่ว่าต่อไปอาจจะมีสมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับที่จะถึงแล้วเนี่ยวันที่5ที่จะถึงเนี่ย
อืม อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า ครับ
ก็อาจจะมี Captcha ขึ้นมาให้กรอกก็ได้
อ๋อ
ซึ่งเขาอาจจะไม่ได้ทำให้รองรับเราอาจจะไม่ได้ยืนยันตัวตน OTP หรือว่าอาจจะไม่มีเสียงให้ฟัง
ครับ
เราก็อาจจะสามารถใช้Add-on ตัวนี้เป็นส่วนเสริมโดยที่ไม่ต้องไปรบกวนหรือว่าไม่ต้องไปให้คนตาดีเข้ามาอ่านให้มากรอกให้เราอะไรเงี้ยครับ
ชื่อส่วนเสริมตัวนี้อีกทีหนึ่งครับชื่อว่า
Cloud Vision ครับ
Cloud Vision นะครับ
สะกดด้วย
อ่า
ใช่ครับสะกดเป็น C นะครับ C Charlie L Lima ครับ
ครับ
O Oscar U ครับ
ครับ
แล้วก็ D แล้วก็วรรค
ครับ
ตามด้วยคำว่า Vision ครับ VISION ครับ
อ๋อก็คือ
ซึ่งเดี๋ยวถ้าเกิดว่าในบทความนี้น่าจะมีลิงก์ดาวน์โหลดอีกทีครับ
อ่า ใครที่อาจจะ ไม่สามารถที่จะ เจอลิงก์ดาวน์โหลดได้ก็อาจจะติดต่อเข้าบริการหมอคอมนะครับเพราะน้อง Jimmy ได้แปะในส่วนของตรงนี้ในคอมเมนต์ของโพสต์ของน้อง Jimmy เรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องขอขอบคุณมากพี่หมอคอมก็เป็นคนหนึ่งที่ยังไม่รู้จริงๆแล้วก็ตามมาอ่านแล้วก็ขอมาช่วยแบ่งปันความรู้ด้วยนะครับซึ่ง
อะฮะ
มีตั้งชื่อบทความนี้ไหมแหมบทความ
ครับ
มาแกะ captcha กันเถอะอย่างนี้แล้วป่ะน้อง
อา
Jimmy <laughs> แหม
<chuckles> ได้ได้ครับได้ครับยินดีครับ <chuckles>
อ่ะน้อง Jimmy ครับฝากอะไรกับเพื่อนๆที่ใช้งาน ในส่วนของอินเทอร์เน็ตในทุกวันนี้หน่อยครับเพราะว่าแหมเข้าเว็บไซต์ยิ่งเราตอนนี้เกี่ยวกับ captcha โดยส่วนใหญ่ก็ต้องเป็นเว็บไซต์นะครับแนะนำเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ตอนนี้ยังเด็กจนถึงกระทั่งวัยสูงอายุก็ตามเพราะว่าเว็บไซต์เดี๋ยวนี้มันน่ากลัวอ่ะเชิญครับ
<clears throat> ใช่ใช่ครับคืออยากจะให้ มีความระมัดระวังในการใช้งานนะครับบางทีอาจจะเป็นลิงก์แปลกปลอมเราก็อย่ากดเข้าไปซึ่งไอ้ตัว Captcha เนี่ย มันก็จะเป็นส่วนหนึ่งเนี่ยแหละครับในการรักษาความปลอดภัยของทางเว็บไซต์เขาเผื่อว่าดูว่าเราจะเป็น Hacker เป็น robot ที่จะเข้าไป hack ข้อมูลในเว็บไซต์เขาไหมซึ่งถ้าเกิดว่าเราสามารถ hack เราสามารถกรอกผ่านตรงนี้ได้ก็ จะเพิ่มความสะดวกให้เราได้ใช้ เว็บไซต์หรือว่าใช้บริการต่างๆได้สะดวกมากขึ้น
ครับ
เอาจริงๆตอนเนี้ยเท่าที่ผมไปเจอมันจะมี Captcha ตัวหนึ่งที่อันนี้เขาน่าจะให้เราเลื่อนจิ๊กชอว์เอ๊ยจิ๊กชอว์แล้ว <chuckles>
โอ้โห โอ้โหจริงหุ้ยต้องเลื่อนประกบล่างให้มันเป็นรูปอะนะ
ใช่ใช่ใช่ครับมันจะมีรูปแบบใหม่ขึ้นมาอันนี้ยากยากกว่าเดิมครับเรายังสามารถอันนี้เรายังทำไม่ได้แต่ว่าเท่าที่ผมเจอผมก็เจอใน
ยากนะ ครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นในแอปพลิเคชัน ส่วนในเว็บไซต์อะยังไม่ค่อยเจอยังในเว็บไซต์ยังจะให้กรอกรหัสตามรูปภาพอยู่
อ๋อ
ซึ่งไอ้ตัวส่วนเสริมตัวนี้ก็คงจะช่วยได้
พี่ชอบ อ่า พี่ชอบบางเว็บที่เขาจะบอกให้1บวก5เท่ากับอะไรอย่างเงี้ยอย่าชอบแบบนั้นมากกว่า
อา ครับ เท่ากับเท่าไรอะฮะ
เอออันนั้นน่ะง่ายหน่อย
ใช่ครับ
อ่ะ แม่
ใช่ครับ
น้องจิมมี่ครับขออนุญาตนะครับทาง1414แล้วก็ทางแอปพลิเคชัน Tab to Read จะขออนุญาตนำทั้งรายการนี้แล้วก็บทความที่เราจะแปลงเป็นเสียงสังเคราะห์เนี่ยขึ้นให้เพื่อนๆได้แบ่งปันความรู้เกี่ยวกับ Cloud Vision ส่วนเสริมสำหรับ NVDA ตัวนี้นะครับ
ได้ครับยินดีมากครับถ้าจะเป็นประโยชน์ก็ใครที่ยังไม่รู้ก็คนสมมุติว่ามีคนเข้ามาฟังตอนนี้ก็พูดต่อกันได้ครับพูดปากต่อปากกันได้เลย
อ่า ได้ครับผมเพราะว่ามันเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคนอย่างที่ว่าไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาหรือคนทำงานก็ตามนะครับเพราะว่าการเข้าสู่เว็บไซต์หลายๆเว็บตอนนี้โดยเฉพาะพวกสมัครสมาชิกเนี่ยติดพวกนี้เยอะเลยเนาะ
ครับ ครับ
อ่า
ใช่ครับ
แหมขอบคุณน้องจิมมี่มากๆเลยวันนี้มาป้ายยาที่เราจะมาแกะ Captcha ออกจากรูปภาพกันนะครับผมขอบคุณมากๆเลยครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับ
เพื่อนๆครับไปติดตามบทความจากน้อง Jimmy Akkaradech กันเลย
บทความโดย Jimmy Akkaradech เชื่อว่าคนตาบอดหลายท่านที่ใช้โปรแกรมอ่านหน้าจออยู่คงจะมีปัญหากับการกรอกรหัสภาพหรือ Captcha ใช่ไหมล่ะครับบบและผมก็เป็นอีกคนที่ประสบปัญหานี้เวลาจะลงทะเบียนหรือสมัครใช้งานบริการอะไรก็มักจะตกม้าตายตรงกรอกรหัสภาพนี่แหละ ถึงแม้ว่าปัจจุบันหลายเว็บไซต์จะเพิ่มช่องทางเป็นการยืนยันตัวตนด้วย OTP หรือแม้แต่ออกแบบ Captcha ให้เป็นเสียงด้วยแล้วก็ตาม แต่เชื่อว่ายังมีอีกหลายบริการที่ออกแบบมาโดยไม่ได้คำนึงถึงผู้ใช้ทุกกลุ่มเป็นเหตุให้เราต้องวานคนปกติมาช่วยกรอกหรือช่วยดูให้เราอยู่ดี แต่ปัญหาเหล่านั้นจะหมดไปครับ ถ้าเรามีส่วนเสริมที่ชื่อว่า Cloud Vision ซึ่งส่วนเสริมตัวนี้จะมาช่วยในการตรวจสอบและถอดรหัสจากรูปภาพ Captcha ที่เรามักจะเจออยู่บ่อยครั้ง โดยส่วนเสริมตัวนี้มีให้ใช้ในโปรแกรมนะครับ ซึ่งการใช้งานก็ไม่ได้ยากเลยหลังจากที่ติดตั้งส่วนเสริมนี้ลงไปแล้วเพียงแค่ตั้งค่าตามที่จะบอกด้านล่างนี้เป็นอันใช้ได้ 1. กดคีย์ NVDA N เพื่อเปิด เมนู 2. เลื่อนลูกศรลงจะได้ยินคำว่า Preferences Menu P3 เลื่อนลูกศรขวาจะเจอ Settings S4 จากนั้นเลื่อนลูกศรบนครับจะเป็นเมนูการตั้งค่าของส่วนเสริมนี้แล้วจะเจอคำว่า Cloud Vision Settings C หรือถ้าใครไม่เจอก็ใช้วิธีที่ท่านถนัดจนกว่าจะเจอเมนูนี้นะครับ จากนั้นกด Enter เข้าไปเพื่อเปิดการตั้งค่าส่วนเสริมครับ 5. ในส่วนนี้จะเป็นกล่องกาเครื่องหมายให้ติ๊กว่าจะเลือกการตั้งค่านี้หรือไม่ Play Sound during Recognition Check BOX Check Alternate P ช่องนี้แนะนำให้เลือกไว้นะครับ เพราะเวลาที่มีการอ่าน Captcha เราจะรู้ได้ว่ามันเสร็จแล้วหรือยังดำเนินการอยู่ Recognize Text Check BOX Check Alternate T ตรงนี้ก็เช่นกันครับ หากไม่ติ๊กถูกจะอ่านข้อความหรือตัวอักษรจากรูปภาพไม่ได้นะฮะ Recognize Images Check BOX Check Alternate I ช่องนี้ก็ติ๊กถูกไว้ครับ เมื่อใช้งานจะมีคำอธิบายเพิ่มเติมให้เราทราบว่ารูปภาพนี้มีลักษณะอย่างไรเช่นตัวหนังสือสีอะไร Read QR barcode check BOX check alternate Q ตรงนี้แล้วแต่ว่าใครจะสนใจหรือไม่นะครับ ถ้าติ๊กถูกไว้เขาก็จะอ่าน URL ที่เป็น QR code ให้ด้วยแต่โดยส่วนตัวก็ยังไม่ได้ลองใช้เลยขอสารรูปเอ้ยสารภาพตามตรงเลย5555เอาเป็นว่าใครใช้ได้ผลยังไงเล่าให้กันฟังใต้คอมเมนต์ได้นะฮะ Translate text check BOX not check ตรงช่องนี้ก็แล้วแต่การใช้งานครับ ถ้าใครอยากให้มีการแปลภาษาของข้อความที่ถอดจากรหัสภาพได้ก็ติ๊กถูกไว้เลย แต่สำหรับผมมองว่ายังไม่จำเป็นเลยไม่ได้เลือกไว้ ถ้าตั้งค่าตามนี้แล้วก็กดโอเคปิดหน้าการตั้งค่าไปเลย ทีนี้ก็มาถึงวิธีใช้งานจริงแล้ว ซึ่งก็ไม่ยากครับเพียงแค่เลื่อนโฟกัสให้ไปอยู่ตรงรูปภาพ capture ที่ต้องการจะอ่านจากนั้นกดปุ่ม CTRL NVDAI จะได้ยินเสียงบีบรอสักครู่แล้วโปรแกรมจะอ่านรายละเอียดทั้งหมดในรูปภาพรวมไปถึงตัวหนังสือในนั้นด้วยครับ แต่ถ้าฟังไม่ทันแนะนำให้กด CTRL NVDA 2 ก็คือกดตัว I 2 ครั้งเมื่อถอดตัวหนังสือเสร็จจะมีรายละเอียดขึ้นมาให้เลื่อนอ่านได้เลย ถ้าไม่รู้ว่าจะกรอกยังไงก็ Copy ตัวหนังสือจากตรงนี้ได้เลยครับ จากนั้นเมื่อกดปุ่ม Escape ช่องรายละเอียดนี้ก็จะหายไปและพาเรากลับไปที่หน้าเว็บที่เราอยู่ในตอนแรกนั่นแหละครับ สุดท้ายนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์ตรงนี้ไม่มากก็น้อยเดี๋ยวลิงก์ดาวน์โหลดส่วนเสริมจะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะครับเผื่อใครหาไม่เจอหรือถ้าอยากให้อัดเสียงวิดีโอในการใช้งานนอก็บอกมาได้และท้ายที่สุดจริงๆ บทความนี้สามารถเผยแพร่ได้นะครับ ขอแค่ให้เครดิตกันนิดนึงอย่างน้อยก็เป็นการให้เกียรติหรือเป็นการขอบคุณแบบอ้อมๆกับคนที่ลงทุนเขียนและไปหาส่วนเสริมเหล่านี้มาแก้ปัญหานะครับปลอสำหรับใครที่รู้เรื่องนี้มาก่อนผมแล้วขอความกรุณาไม่คอมเมนต์เชิงว่ารู้มาก่อนแล้วหรือรู้อยู่แล้วนะครับ เพราะถ้าคุณรู้แต่ไม่แบ่งปันมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรขอบคุณครับ รู้สึกตื่นเอ ต้น เขียนโดย Jimmy Akkaradech ลิงก์ดาวน์โหลดโนครับ https://www.nvda-addons.org/addon.php?id=261 พร้อมลิงก์ Cloud Vision ADDONS Directory an extension for describing images by utilizing recent advances in AI technology. Press Ctrl I to get a description of an object or selected file in Explorer. If you press twice quickly, a virtual viewer will open. nvda-addons.org วันจันทร์เวลา 9:50 น. 2 ความรู้สึก แต่2ครั้งเพื่อโต้ตอบความคิดเห็นนี้ https://www.nvda-addons.org/addon.php?id=261.